สวัสดีครับผมเกรทตี้ มีโชว์วันนี้จะมารีวิวตลาดนัดเทพลีลานะครับ
วันนี้เกตตี้จะมารีวิวเรื่องอะไรครับ
จะมารีวิวร้านมังกรไก่ต้มน้ำปลานะครับ
อ๋อ ร้านมังกรไก่ต้มน้ำปลานะครับ มังกร ไก่ต้มน้ำปลานะครับ สูตรอรพรรณนะครับ
แล้วก็น้ำจิ้มรสเด็ดนะครับ รับทำไก่ไหว้ทุก เทศกาลไก่บ้านไก่เนื้อไก่ไหว้เจ้านะครับ แล้วก็โทรสั่งได้ ศูนย์ เก้า สอง ศูนย์ สี่ หก เจ็ด สาม ศูนย์ หนึ่ง หรือ ศูนย์ หก สาม สอง หนึ่ง แปด สอง สาม ศูนย์ หก นะครับ
สวัสดีนะครับ
สวัสดีค่ะ
ไก่ต้มน้ำปลานะครับ
ค่ะ
ใช่ใช่กับต้มน้ำปลาไหมครับ
ค่ะไก่ต้มน้ำปลาค่ะ จะมีไก่บ้าน อันนี้ไก่บ้านค่ะ อันนี้จะมีไก่เนื้อ
ไก่บ้าน ไก่บ้านยังไงครับ
ไก่บ้านมันจะเหนียวนุ่มค่ะ
ครับ
ถ้าไก่เนื้อก็จะทานง่าย เนื้อนุ่มไม่เหนียวค่ะ
โอ้
อันนี้
ไก่เนื้อจะนุ่มนะครับ ไก่บ้านกับไก่เนื้อนะครับ
ค่ะ
ขายเป็นตัวไหมครับ
ขายเป็นตัวก็มีค่ะ แล้วแต่ตัวเล็กตัวใหญ่
ตัวเท่าไหร่ครับ
เหมือนอันนี้ร้อยหกสิบบาท อันนี้สองร้อยค่ะ ถ้าไก่บ้านสองร้อยค่ะ
อ๋อ
ครึ่งตัวก็ขาย
เอ๊ะตัวนี้เป็น
อันนี้ก็จะมีหลายแบบ อันนี้มีโครงไก่
ซี่โครงโครงไก่นะครับ
ค่ะ แล้วก็พวกปลายปีก พวกข้อ พวกข้างในอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ตับไส้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้ขายเป็นขีดใช่ไหมครับ
จะรวมๆกันได้ค่ะ แม่ค้าตักใส่ถุงเลยค่ะ สามสิบบาท
อ๋อ
สี่สิบบาท แล้วแต่ลูกค้าจะสั่ง
ขายขายเป็นถาดเป็นถาดเลยนะครับ
ค่ะ ขายแบบใส่ถุงอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างนี้เท่าไหร่ครับ
หกสิบบาทค่ะ
หกสิบบาท
หกสิบห้าสิบ สามสิบบาท
แต่ถ้าเป็นปีกเท่าไหร่ครับ
สามสิบค่ะ
สามสิบนะครับ
สามสิบบาทขึ้นไปค่ะ
ถ้าเป็นปีสามสิบบาทขึ้นไปนะครับ
โอ้มีลูกชายช่วยขายด้วยนะครับ
ค่ะ
ขยันขยันอย่างนี้ดีนะครับ ตอนนั้นตอนนี้กำลังต้มอยู่นะครับ
ลูกชายช่วยขาย พี่ไอซ์
ช่วงช่วงจันทร์ถึงศุกร์ขายที่ไหนครับ
จันทร์ถึงศุกร์ เมื่อวานนี้วันศุกร์ก็ขายอยู่ทองหล่อค่ะ
ขายขายทองหล่อ
ตรงข้ามเขตอะค่ะ
อ๋อเขตวัฒนาใช่ไหมครับ
ค่ะค่ะ
อ๋อ
ขายดีมากเลยนะครับ ขายแทบไม่ทันเลยนะครับ
ดีค่ะ ดีค่ะ ไม่ทันเลยค่ะ เอาอะไรคะ ไก่บ้าน
เสาร์อาทิตย์ขายที่นี่นะครับ
เสาร์อาทิตย์ขายที่นี่ประจำค่ะ
เริ่มขายบ่ายสามครึ่งจนถึงประมาณสามทุ่มนะครับ
ค่ะ
ขายดีมากเลยนะครับ
ค่ะ ดีค่ะ
อยู่ตรงกลางของตลาดเลยนะครับ
ตรงกลางเลยค่ะ มาเลยค่ะ
ประตูใหญ่ทางโน้นนะครับ ประตูเข้าโรงเรียนนะครับ
แล้วก็บริเวณหน้าเสาธงนะครับ
ออกแค่แค่บริเวณหน้าเสาธงนะครับ วันนี้เราจะอุดหนุนป้าอันไหนครับ เอาชุดนี้นะครับเอาชุดนี้
พี่ไอ
อ่าพี่ไอพี่ไอครับเอาชุดนี้นะครับ
พี่ไอมาขายของให้น้องเขาหน่อย
ครับชุดนี้ครับ พี่ไอนี่แปลว่าน้ำแข็งใช่ไหมครับ โอ้แปลว่าน้ำแข็งนะครับ หน้าตาดีเป็นดาราได้นะครับดาราเด็กช่องเจ็ดนะครับ อ๋อเขาบอกว่าฟู้ดฟู้ดแพนด้าก็สั่งได้นะครับ
แพนด้า มาสั่งได้แล้วก็เอาไปขาย
น้ำจิ้มรสเด็ดเลยนะครับ ไก่ต้มน้ำปลานะครับ
ขอบคุณนะคะ
อาคารนี้นะครับ เอานามบัตรให้พี่เขานะครับ
อย่าลืมกดติดตามช่องเกตตี้ฟรีสไตล์และเกตตี้มีโชว์นะครับมีสองช่องนะครับ
โอเคนะครับขายดีๆรวยๆเฮงนะครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ คราวนี้เกตตี้บอกลาผู้ชมหน่อยครับ
ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย
โอเคนะครับลาไปแล้วลาไปก่อนนะครับผู้ชมครับ ฝากกดติดตามเกตตี้มีโชว์ด้วยนะครับ โอเคนะครับลาไปแล้วลาไปก่อนนะครับท่านผู้ชมครับ
บ๊ายบาย